는 아이린입니다. 그리고
เบกกี้เหรอ
네 ต้องบอกว่า 저는 แปลว่าฉัน
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
เบกกี้입 니다
ช้อนหนึ่งเวอร์ชันเบกกี้มิลา โอเค แบตจะไปแล้ว ไปสแตมป์บัตรไหม
เออไปแต่บ้านไปบอกทุกคนไปแล้ว
ทุกคนไปก่อนนะคะ ห้างจะปิดแล้ว เดี๋ยวจะไปสแตมป์บัตรกลับบ้าน
안녕
รักนะคะ รักรัก love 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 you guys thank you for watching
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อะไรอะไรอะไรของ
ก็ทำแบบทำมือไงอะ
อ่ะ อย่าแกล้ง
อีกรอบอีกรอบ
อ่ะอ่ะมาเอาใหม่ใหม่ใหม่
อ่ะดีกว่ารอบ
เป็นโซนไป
Friend zone this friend zone ไปไปไป
บายบาย จุ๊บจุ๊บ